สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกสำเร็จรูปนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูป มันเป็นเส้นคริสตัลอ่ะเออมันเป็นเส้นใสๆแบบนี้เออแต่ดาวเอาเส้นวุ้นเส้นใส่ไปด้วย นี่จ้ะก็ใส่ผักไป อืมเป็นคลิปกินที่ไม่ได้มีผักเยอะแยะอะไรเหมือนคลิปคนอื่นเขา <laughs> เขาไม่ได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะทุกคนบ้านดาวก็ห่างจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเป็นสิบโลพี่ชายต้องไปส่งอย่างเดียว แต่ดาวไม่ได้ไปก็อ่ะผักเท่าที่มีเนาะมีถั่วโหระพาผักบุ้งมาจากร้านไทย แล้วก็อะไร กวางตุ้งฝรั่งเอ้ยกวางตุ้งจีน ใส่ถั่วไปด้วย ไม่ได้มีพริกจงพริกจีอะไรเหมือนคนอื่นเขาเลย <laughs> กินเท่าที่มีจ้า มา อืม เริ่มอืดแล้วนะ ตอนแรกเส้นนิดเดียว <coughs> พอใส่ <coughs> พอใส่น้ำไปอืดเลย เนื้อสัตว์ก็ไม่มี มีแต่ลูกชิ้น แล้วใส่ผงมาม่าไปด้วยนะก็จะออกเผ็ดๆเปรี้ยวๆ ช่วงนี้ใกล้ซัมเมอร์แล้วหิมะก็เริ่มละลายแล้วนะจ๊ะ แต่ด้านนอกก็ยังหนาวอยู่ แต่แดดดี มันเป็นลูกชิ้นกุ้งนะจ๊ะ มันลูกชิ้นปลา มันอาจจะดูเป็นการกินก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ลงทุนนะทุกคน แต่มากินเมืองนอก เมืองนอกมาลงทุน <laughs> มันเป็นราคาสามเท่าของไทย ที่ไทย เอ่อ ยกตัวอย่างเช่น ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปใช่ป่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ซองละสามสิบห้าบาท สามห่อร้อย ที่นี่ก็คูณสามใบ เท่ากับก๋วยเตี๋ยวซองเนี้ย ดาวราคาหนึ่งร้อยบาท ยังไม่นับพวกผักทงผักไทย import นะ <laughs> อย่าว่ากันเด้อ <laughs> ไม่ได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อเนื้อหมูเนื้ออะไรเลย ยังขับรถไม่เป็นนะทุกคน จะเข้าเมืองแต่ละทีก็ต้องให้พี่ชายไปส่ง ก็เลยกินเท่าที่มีเนาะ บ๊ายบาย